สวัสดีครับ ท่านสมาชิก
クリクリ。
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้เจริญผู้มากด้วยปัญญา วันนี้ก็มาต่อกันที่ part สองครับกับ deck Sin พาราดอกหลังจากที่เล่นกันมาแล้ว ห้า ตานะครับ list ของเราก็ยังคงไม่ปรับเปลี่ยนแต่อย่างใด นี่น่าจะเป็น list ที่มันลงตัวเกือบที่สุดแล้วนะฮะ ใครมีไอเดียดีๆ ก็มาเสริมกันได้ ใน อี พี นี้เราก็มาสานต่อความระทมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไป duel กันเลย ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่เกมแรกของ part สองนะครับกับ deck ซินพาราดอกเราก็ได้เริ่มทีหลังอีกฝ่ายครับ เขาได้ทำการเซตการ์ดสองใบแล้วก็จบ turn กันไปเลย ดูจากไอ้ sleeve นี่ก็น่าจะเป็น deck พืชนะครับ แล้วก็ทำการเปิดด้วยซินเทอริทอรี่ครับทำการเรียกออกมาเป็นสตาร์ดัสดราก้อนใช้เอฟเฟกของไทมาทอนครับทำลายการ์ดในสนามอีกฝ่ายไปหนึ่งใบ แล้วก็ตีไปครับ สองพันห้าร้อย point ส่งไอเทียมทอนไปตีครับ แล้วก็ปิดฉากด้วย Malefic Cyber End Dragon แล้วก็จบ turn ไปเลย การ์ดที่เราเซตนี่ก็ค่อนข้างที่จะว้าวอูสกันเลยทีเดียวนะครับ มี Mirror Force กับไอ Revolution อีกฝ่ายก็กดยอมแพ้กันไปครับทำไมมัน easy ขนาดนี้ แล้วก็มาต่อกันที่เกม สาม ครับ ได้เริ่มก่อนอีกแล้วเปิดด้วย Malefic Territory ทำการแปะเป็นซินเวิลครับ เปิดด้วย One for One ครับจังหวะนี้ แล้วก็ใช้เอฟเฟกของ Paradox Gear ครับทำการ special Parallel Gear ขึ้นมือ พร้อมกับ search Stardust Dragon ขึ้นมือ แล้วหลังจากนั้นเราก็เรียกออกมาเป็นซินสตาร์ดัสครับ พร้อมกับเรียกเป็นพาราดิเกมใช้เอฟเฟกของพาราดิเกมครับ อัญเชิญแบบพิเศษ Stardust Dragon ออกมา แล้วก็เข้าสู่ turn ของอีกฝ่าย standby phase ครับ main phase ครับ oh my god ทำการ <laughs> เรียกออกมาเป็นเทพครับ turn ของเราก็ search ได้เป็น Malefic Paradox Gear ครับ แต่อีกฝ่ายก็ไม่รอช้าครับ เปิดด้วย Super Polymerization เรียกออกมาเป็น Starving Venom Fusion Dragon ครับ turn สี่ครับ เปิดด้วยเอฟเฟกของเอ่อลูกนิมิตครับ เรียกออกมาเป็นมังกรปีกเทพรา แล้วก็ตีมาเลยครับ สี่พัน ตีมาเลยครับพันห้าว่าแต่ทำไมกูไม่แปะไอ้เวทใบนี้วะเนี่ย ถ้ากูแปะดาบกูก็รอดแล้ว โธ่ชีวิต เกมนี้ก็อีกฝ่ายได้เริ่มก่อนนะครับ เขาได้ทำการเรียกออกมาเป็นเพียวรี่ครับ ใช้เอฟเฟกต์เพียวรี่เช็คการ์ดสามใบครับ แล้วก็หยิบขึ้นมือ เป็นสเตรเพียวรี่สตรีทครับ เป็นเวท field การที่มีเวท field ในสนามก็ทำให้เราอุ่นใจขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้มอนชินของเราไม่ตาย แล้วเขาก็เรียกออกมาครับเป็นเพียวรี่ตัวดำ แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของ Shadow Beast เมื่อการ์ดใบนี้ตกลงไปสู่สุสานก็จะสามารถจั่วการ์ดได้หนึ่งใบ หน้าตาพวกแม่งคือน่ารักนะครับ แต่เอฟเฟกต์มึงก็นะ มึงสวนทางกับหน้าตาซะเหลือเกิน จบบอร์ดที่มอนเอ็กซิสสองตัวครับ อีกฝ่ายก็ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็แปะเป็น Malefic World ครับ เรียกออกมาเป็น Paradox Gear อีกฝ่ายก็ใช้เอฟเฟกต์ของ Happiness ครับทำการ Attach Material ครับ แล้วเราก็แปะเป็น Sin World อีกรอบหนึ่ง ใช้เอฟเฟกต์ของ Paradox Gear ครับเรียกออกมาเป็น Parallel Gear แล้วก็ search เป็น Stardust Dragon แล้วเราก็โดนขัดครับด้วยดอร็อกเบิร์ด หลังจากนั้นก็ขึ้นเป็นบาโลเน่เดฟเลอร์ครับเรียกออกมาเป็น Stardust Dragon ครับแล้วหลังจากนั้นก็ใช้เอฟเฟกต์ของเทียมาตอนครับทำการ special ออกมาที่คอลัมน์ซ้ายสุดครับอีกฝ่ายก็ chain สวนการ์ดเราไปแล้วก็ขึ้นเป็น chain ที่สามครับเป็นบาโลเน่เดฟเลอร์แต่อีกฝ่ายก็ขัดเราครับด้วย Infinite Impermanence ทำให้เราอด negate กันไปแล้วก็ยังไม่สามารถทำลายการ์ดของอีกฝ่ายไปได้นะฮะจังหวะนี้ แล้วก็ตีไปด้วย Stardust Dragon ครับตอนนี้ตีได้แค่ใบเดียวเซตการ์ดหนึ่งใบจบ turn Standby phase main phase ครับเปิดด้วยอีเพลลี่เบียลตี้ครับทำการเล็งมาที่ skill drain ของเราเราก็ไม่รอช้าครับเปิดด้วย skill drain ครับจังหวะนี้ ทำให้ monster ทุกตัวถูก negate effect กันไปครับเข้าสู่ battle phase ตีมาที่เทียมาทอนเราแล้วเขาก็ใช้งานเอฟเฟกของ monster ที่เพิ่งจะตกลงไปในสุสานเมื่อกี้นะครับทำการชุบออกมาเป็นอีเพียลิลี่เข้าสู่ main phase สองครับขึ้นเป็น Double A สุดสกายซันเดอร์ครับจังหวะนี้เซตการ์ดสองใบจบ turn ตอนนี้ก็นับว่าเป็น play ที่ลำบากนะครับเปิดด้วยเวทสนามเราก็โดนขัดด้วยน้องอุระละเวทฟิลนี่มึงดีตรงไหน <laughs> ถ้าเกิดว่าไอเอส monster กูไม่ต้องการมึงนี่กูไม่เอาเข้า deck แน่นอน แล้วหลังจากนั้นเราก็ normal ออกมาครับเป็น Paradox Gear ครับใช้เอฟเฟกของ Paradox Gear อ่าเราก็จะสามารถ special ออกมาได้ skill drain ก็หยุดไม่ได้ครับแล้วก็ search เป็นพาราดิเกมเข้าสู่ battle phase ครับอีกฝ่ายก็กดยอมแพ้กันไปครับจังหวะนี้ มันกี่นาทีแล้วว่าเช็คแป๊บหนึ่ง เออสิบนาทีกว่าโอเคถ้าเกิดว่าตัดออกไปน่าจะเหลือสักประมาณแปดกว่านาทีแปดนาทีก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับกิน airtime คนดูและแล้ว part สองของเราก็เดินทางกันมาถึงเกมที่ห้านะครับตอนนี้ใครได้เริ่มก่อนเอ่ยเออเราได้เริ่มก่อนครับ จั่วไพ่ครับอืมเนโควันเล่สองใบนับว่าเป็นมือที่ว้าวอูสกันซะเหลือเกินเปิดด้วยเนโควันเล่ครับแล้วก็ special ออกมาเป็น Malefic Stardust Dragon ครับเซตการ์ดเป็น The Huge Revolution is over จบ turn อีกฝ่ายทำการเซตการ์ดสองใบครับแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยเข้าสู่ turn ของเราครับจั่วได้เป็น Parallel Gear ครับตีไปด้วย Stardust ก่อนครับจังหวะนี้เพราะว่าเรามีเนโควันเล่ครับอีกฝ่ายเขาก็จะรำการ์ดจากสุสานได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ deck ฮีโร่นี่ก็อาจจะได้ใช้การ์ดจากสุสานเยอะพอสมควรนะครับเรียกออกมาเป็นฟาริสทำการแปะการ์ดเป็น Increase ครับแล้วก็ special Increase ออกมาแต่ตอนนี้อีกฝ่ายก็ก็เล่นการ์ดจากสุสานไม่ได้นะครับ แล้วก็เข้าสู่ turn ของเราครับจั่วได้เป็น Paradox Gear แล้วก็ทำได้แค่เซตการ์ดหนึ่งใบครับแล้วก็เรียกออกมาเป็นเทียมาทอนเอฟเฟกเทียมาทอนก็คือทำลายการ์ดที่อยู่ในคอลัมน์ของมันแต่ก็โดนขัดด้วยเอฟเฟกเวลเลอร์ครับทำให้เราอดทำลายกันไปครับตีด้วย Stardust Dragon ครับ อีกฝ่ายใช้งานเอฟเฟกต์ของ Inquis แต่ก็เรียกออกมาไม่ได้เพราะว่าติดในโควันเล่อยู่ เข้าสู่ turn อีกฝ่ายครับโดนเป็นลาวาโกเลมไปเป็นที่เรียบร้อย แต่เขาก็เรียกออกมาเป็นเวอร์เตอนาคอนดาครับใช้เอฟเฟกต์ของปีดาแผนเวอร์เตอนาคอนดาจ่าย point สองพันครับเรียกออกมาเป็นแพ็กเกจอิ่มคุ้ม ดี พี อี พลัง สองพันห้าร้อย ครับแล้วก็ตีมาที่พาราดอกเกียร์ของเรา ในช่วง end phase ครับแน่นอนครับใช้เอฟเฟกต์ของ ดี พี อี เราก็ไม่รอช้าครับขัดด้วย The Huge Revolution is over กูก็อุ่นใจว่ามันจะไม่มีการ์ด chain สวนแต่เขาก็ดันมี Solemn Judgment ครับจ่าย point ไปครึ่งหนึ่ง oh my god เราก็คงต้องจำใจครับเสียเนโควันเล่ไปแต่ไม่ต้องห่วงครับเรามีอีกใบในมืออยู่ แล้วก็ต้องรอเขาใช้งานเอฟเฟกต์ของ ดี พี อี ใน turn ถัดไปอีกครั้ง เพื่อที่จะผนึก ดี พี อี ไว้ครับด้วยเนโควันเล่ เออจั่วได้เป็นแม็กซีครับในช่วง draw phase ก็เปิดด้วยแม็กซีกันไปเพราะว่า standby phase อีกฝ่ายก็จะสเปรย์ ดี พี อี กลับมาครับ สองพันห้าร้อย เราก็จั่วได้เป็นทอรี่ทอรี่ครับเปิดด้วยซินทอรี่ทอรี่อีกฝ่ายก็ไม่รอช้าครับใช้เอฟเฟกต์ของ ดี พี อี ทำลายตัวเองครับพร้อมกับทอรี่ทอรี่ แล้วก็ หวานเจี๊ยบครับเปิดด้วยเนโควันเล่ turn หน้ามึงอย่ากลับมานะไอ้ ดี พี อี แล้วก็เข้าสู่ battle phase ครับอีกฝ่ายยืนหัวโดแค่เวอร์เต้อนาคอนดาเราก็ส่งลาวาโกเลมที่อีกฝ่ายให้เรามาครับตีไปเลยครับจังหวะนี้ สองพันห้าร้อย เน้นๆ จบแล้วครับกับ deck Sin part สองของเราถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันมาจนถึงจุดจุดนี้ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับขอให้ทุกวันเป็นวันพระใหญ่สาธุกับสาธุ อี พี ต่อไปนี่ก็วาอูสกันแน่นอนครับกับ deck เฟลมวิงแมนคุริโบ